มันอาศัยอะไรเป็นที่พึ่ง มันก็อาศัยความไม่มีเป็นที่พึ่งก็คือรูปเป็นที่พึ่ง เวทนาเป็นที่พึ่งสัญญาสังขารวิญญาณเป็นขันธ์ห้าเป็นที่พึ่งรูปมีที่พึ่งของจิตอย่างไร พันเตข้าแต่พระบรมศาสดาผู้เจริญ จิตนี้มีที่พึ่งของรูปยังไงเอารูปเป็นที่พึ่งยังไงพระพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายนั้นน่ะ มันมีจักขุสาโสตะคณะชิวหากามโน มันรู้ที่มาที่ไปของความเป็นอยู่ของมันเอง มันกินของมันมันมีชิวหาตาหูจมูกอย่างเงี้ยมันมีความรอบวิญญาณของมันมันมีวิญญาณของมันน่ะมันจะหามาสู่ตัวตัวของมันเอง ปานีตมากนะปานีตนะ วิญญาณตัวนี้มันจะวิญญาณตัวนี้วิญญาณรูปตัวนี้มันจะหารูปหาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพราะมันมีของมันอยู่แล้วมันจะหาเข้ามาสืบเนื่องตัวในตัวมันเองในรูปเองในสมมุติมันเอง
ธรรมชาติ
นะ
ธรรมชาติ
เธอไม่มีเนี่ยเธอก็ต้องอาศัยมันแหละแต่ว่าอย่าไปยึดมัน นี่คือที่มาของความเป็นอยู่นี่คือ บุญญาธิการอันใหญ่หลวงที่เราตถาคตตรัสรู้ได้ โอ้โห ทำไมแก้อย่างนี้วะ
มันจะมาของมันเอง
อืม
มาของมันเอง
อืม สุดยอดเลยลูก
ตามตามธาตุของธรรมชาติ
อืม
จะมี
มันสุดยอดเลยนะ อืม แล้วเมื่อได้มาแล้วเนี่ย ได้เสียบแล้วเนี่ยมัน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 ได้มาแล้วมันสร้างมันมันมาแล้วเวทนามันมันมันเวทนามันก็มีมันมันก็มีเวทนาเองของมัน สุขทุกข์ดีชั่วมันก็ดีของมันเองสัญญาเกินการเกิดขึ้นตั้งอย่างจะไปจำได้มันรู้มัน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 ก็จำมามันเองเราก็อาศัยมันนั่นแหละ นี่คือบุญเราจะอยู่กับบุญเราจะอยู่กับสิ่งที่ เป็นธาตุแห่งความหลง หลงเป็นสัมมาทิฏฐิ รู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ รู้สัมมาทิฏฐิ เราก็จะ รู้แล้วก็ละ เราอาศัยแล้วก็ละแต่มิจฉาทิฏฐิเรารู้แล้วก็ละเราไม่เราไม่ไปอาศัยไง โอ้ ทำไมทำศาสดาเนี่ยจึงปานี่สุดยอดอย่างนี้ อันหนึ่งรู้แล้วละ อันหนึ่งรู้แล้วไม่เข้าไปเลย ละละละตั้งแต่ความเห็นแบบ คือมิจฉาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิ
อ่า
นี่คือบุญญาธิการจิตของเราจะมีเพื่อนอยู่อย่างนี้อาศัยเพื่อนอยู่อย่างนี้อาศัยบุญญาธิการอาศัย ขัน ถ้าจะถ้าว่าจะพูดไปเนี่ย มัน